อ่ะ เห็นไหมครับ ตอนนี้ พอผมไปที่ ยี่สิบเอ็ด ปุ๊บ มันก็ขึ้น ยี่สิบเอ็ด อ่ะ เดี๋ยวผมหมุนไป ยี่สิบสอง นี่ก็ ยี่สิบสอง สรุปว่าใช้งานผ่านมือถือจากที่ไหนในโลกก็ได้นะครับ ยอดเยี่ยมมากๆ
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมและก็ทีมงาน Air Service กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เราอยู่กับตัวนี้เลยครับ Air Comfee รุ่น C-Flow Series Air ที่มียอดขายอันดับหนึ่งจากประเทศเยอรมันนะ การันตีเลยนะครับ แล้วถูกบริษัทโตชิบะนำเข้ามาจัดจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่ผมหนึ่งเครื่องแล้ว เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิว unbox แกะกล่อง แล้วก็ลองดูว่าวัสดุมันเป็นยังไง ข้างในมันมีอะไรดีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง แล้วมันจะทำงานอะไรได้ยังไงบ้างครับ เดี๋ยววันนี้จะรู้กันเลยนะ เดี๋ยวผมจะ unbox ตัวนี้พร้อมๆกันในคลิปนี้เลยนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะ unbox นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีมันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ข้อดีของมันก็คือสามารถสั่งการผ่านมือถือได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะครับ เพียงแค่คุณมีมือถือ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตสักนิดหนึ่งนะครับ และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือสามารถทำความสะอาดตัวเองได้นะครับ เขาบอกว่าสามารถชะล้างฝุ่นเชื้อราคราบมันและสิ่งสกปรกต่างๆ ออกจากคอยล์เย็นและช่วยเป่าไล่ความชื้นออกจากคอยล์เย็นจนแห้งสนิทนะครับ เพื่อป้องกันการเจริญเติบโตของแบคทีเรียและเชื้อรา ช่วยให้ลมที่ออกมาไม่มีกลิ่นอับ ให้ทั้งแอร์และอากาศสะอาดอย่างแท้จริงนะครับ เพียงแค่คุณกดปุ่ม clean บนรีโมทเท่านั้นเดี๋ยวเครื่องจะจัดการทำความสะอาดให้เองโดยอัตโนมัตินะ และนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีระบบ fast cooling นะครับทำความเย็นได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
และต่อมาก็มีระบบ Power Saving ระบบประหยัดพลังงานทำงานเงียบที่มาพร้อมเทคโนโลยี อี แม็ก Algorithm ช่วยควบคุมการทำงานของคอมเพรสเซอร์ให้เสถียรและมีประสิทธิภาพในอัตราการใช้พลังงานที่ต่ำทำให้ประหยัดไฟแต่ยังคงความเย็นได้สม่ำเสมอและทำงานเงียบไม่กวนใจคุณ
และก็ยังมีระบบ Golden Coating นะครับ นั่นก็คือสารเคลือบทั้งคอยล์เย็นและก็คอยล์ร้อนนะครับ เป็นแบบสีทองด้วย ช่วยเคลือบตัวคอยล์เย็นคอยล์ร้อนเนาะ ให้มันทนทานต่อการกัดกร่อนของตัวทองแดงนะครับ ช่วยยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น และรุ่นนี้นะครับเขายังออกแบบการกรองฝุ่นมาแบบสองชั้นด้วยกันนะครับ เพื่อกรองฝุ่นและก็เชื้อโรคขนาดเล็กเพื่อให้คุณมั่นใจว่าลมเย็นที่ปล่อยออกมานั้นสะอาดและสดชื่นจริงๆ ให้คุณสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเต็มเปี่ยมรุ่นนี้นะครับและสำหรับรุ่นนี้นะครับเขายังรับประกันคอมเพรสเซอร์ สิบ ปีนะครับ แล้วก็รับประกันอะไหล่ชิ้นส่วนอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่ สาม ปีด้วยกัน และใครที่อยากจะรู้นะครับว่ารุ่นนี้มีขนาดเท่าไหร่บ้างสำหรับรุ่นนี้นะครับมีขนาดตั้งแต่ เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู และก็ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะครับก็ได้รู้ฟีเจอร์ฟังก์ชันการใช้งานของเจ้าเครื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยผมจะ unbox ตัวนี้ ออกมารีวิวแล้วก็จะแกะวัสดุออกมาดูเลยว่ามันแข็งแรงจริงไหมมันดีจริงไหมที่เขาบอกว่าการันตีอันดับหนึ่งเป็นยอดขายของจากเยอรมันเนี่ยมันจะดีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผมจะแกะตัวนี้เลยแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็อยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Air Comfee ซี โฟร์ Series นะครับ หน้าตาประมาณนี้แต่ก่อนที่จะไปดูว่าวัสดุมันเป็นแบบไหนมันเป็นยังไงบ้างภายในเป็นแบบไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าครับว่าพอเราแกะมาแล้ว unbox มาแล้วมีอะไรให้เรามาบ้าง อย่างแรกเลยก็คือตัวรีโมทนี่เลยครับนี่เป็นแบบ หรูหรานะแล้วที่ผมบอกมันจะมีปุ่ม clean อยู่อยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม ส่วนปุ่มอื่นก็จะมีระบบ Eco มีเอ่อ Swing Turbo ทั่วๆไปครับใช้งานง่ายปุ่มฟังก์ชันน้อยเอ่อตัวรีโมทเนี่ยปุ่มมันน้อยใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ทำความสะอาดตัวเองได้ด้วยสวยงามและต่อมาก็จะมี ปุ๊กนะครับแล้วก็น็อตเอาไว้ให้เรายึดนะครับแต่อันนี้ในกรณีที่คุณมีช่างเนี่ยอันนี้น่าจะไม่ได้ใช้แต่เขาแถมมาให้ด้วยนะ แล้วก็มีที่แขวนรีโมทแบบนี้ปึ๊บแขวนลงไป นี่เอาให้มาด้วย แล้วก็ยังมี ถ่าน ให้มาเป็นแบบ สาม เอ สองก้อน ไม่ต้องไปซื้อนะครับ เขาแถมมาให้เลยรวดเดียวแล้วก็มีแผ่นฟอกอากาศสีดำตัวนี้อ่าแถมมาให้ หนึ่งแผ่น นะสำหรับตัวชุดคอยเย็นนะครับและที่สำคัญเลยตัวนี้มีตัวนี้ที่เอาไว้เชื่อมต่อกับตัวมือถืออ่ะ เออเดี๋ยวแกะลองมาดูหน่อยสิข้างในมี User Manual of Smart Kit อันนี้คู่มือการใช้ อ่ะนี่ก็คือตัว Home Kit นะครับซึ่งเขาจะเป็นเหมือนแบบ ยู เอส บี ซึ่งผม คิดว่าน่าจะเอาไปเสียบกับภายในตัวเครื่องนะเดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าแล้วมันเสียบตรงไหนนะเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันนะครับแต่วันนี้เขามีมาให้ด้วยขอเก็บไว้ก่อน อ่ะแล้วก็มี คู่มือการใช้งานคู่มือการติดตั้งนะแถมมาให้เรียบร้อยมี ข้างหลังนี้มีใบรับประกันสินค้าอยู่ด้านหลังตรงนี้ด้วยตรงนี้นะครับมีใบรับประกันสินค้าด้วยนะอยู่ด้านหลังนี้นะครับอ่าแถมมาให้ด้วย โอเคครบครันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าตัววัสดุแอร์เนี่ยเป็นยังไงพลาสติกหนาบางดูทนทานแข็งแรงไหมภายในเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะขันน็อตแกะทุกส่วนตัวนี้ออกมา ให้เห็นข้างในกันไปเลยนะครับและถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าสมมุติเราเจออันนี้เราจะหาวิธีเสียบไอ้ตัวนี้เข้าไปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันต้องเสียบตรงไหนหรือมันทำงานอย่างไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูคร่าวๆกันก่อนนะครับว่าตัว body เป็นยังไงตัว body นะครับโดยทั่วๆไปเลยนะครับก็จะเป็นสีขาวตามปกตินี่แหละครับแล้วก็จะมีคำว่า Comfee อยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ C O M F W E Comfee นี่แล้วก็จะมีฝั่งขวานะครับมีคำว่า inverter ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวฉลากประหยัดไฟสำหรับรุ่นนี้ได้มาเป็นตัว หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับค่าไฟต่อปีจะอยู่ที่ แปดพันสามร้อยเก้า บาท ต่อปีนะค่า เอ ซี อาร์ จะอยู่ที่ สิบหกจุดสองหนึ่ง บี ที ยู ต่อชั่วโมงต่อวัตต์และก็มีตัว คิว อาร์ Code ของบริษัท Toshiba Thailand ผู้นำเข้ามาจัดจำหน่ายนั่นเองนะครับต้องขอบคุณทาง Toshiba ด้วยนี่ที่ นำของดีๆเข้ามาให้คนไทยได้ทดลองใช้นะครับอ่ะและที่คุณเห็นตรงนี้นะครับจะเป็นแถบสีดำนะครับดำหรือเทาเข้มจัดๆเลยนะมันคือไม่ได้ดำเวอร์แบบดำเมี่ยมขนาดนั้นนะผมลองแกะตรงนี้นิดนึงดิ ดูหน่อย อ่ะจะว่าดำก็ดำได้นะแต่ผมดูยังมีความรู้สึกมันไม่ได้ดำแบบดำจริงๆอ่ะแต่สวยแต่สวยแล้วกันถือว่าสวยโดยรวมประมาณนี้วัสดุดูกัน สำหรับวัสดุผมลองเคาะดูก่อนเลย เฮ้ยโอเคอยู่นะ เสียงพลาสติกเนี่ยตัว body มันเนี่ยไม่ได้กล่องแก่งเลยนะครับเนี่ยอ่ะนี่เฉพาะตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะลองแกะ เปิดขึ้นมาให้ดูเลย แกะออกมาก่อนตึ๊บนี่ ตรงนี้ก็จะมี หนึ่งใบพัดเป็นแบบ สวิงหนึ่งใบพัดนะครับแบบนี้อันนี้เป็นแกะเอาได้นะพลาสติกนี้ไม่ได้มาอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดอันนี้ดูอ่ะตอนนี้ผมเปิดภายในมาเรียบร้อยนะครับลองเคาะดู พลาสติกดีเลยตรงนี้เป็นแผงวงจรนะ ควบคุมแล้วตรงนี้ก็จะมี รูตรงนี้ที่เป็นเอาไว้ปุ่มเอ่อปุ่มฉุกเฉินส่วนนี้จะเป็นตัวฟิลเตอร์นะครับที่เขาให้มา นี่ แกะออกมาเลยดีกว่า นี่ เห็นไหมครับข้างในนี้ที่ผมบอกว่ามันเป็น golden coating เห็นไหมเป็นสารเคลือบสีทองสวยงาม เคลือบกันกัดกร่อนได้อย่างดีนี่เคลือบหนานะครับเนี่ยเห็นสีทองชัดมากเลยนะครับเนี่ย นะส่วนนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมินะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ใต้นี้เป็น ตัวแสดงผลการทำงานก็คือเป็นตัวตัวเลขนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็น ฟิลเตอร์อีกครั้งหนึ่ง โอ้ดีนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะแกะตัว body นี้ออกมาเลยดีกว่านะครับให้มันเห็นข้างในไปเลยว่า ข้างในทองแดงเป็นแบบไหนถาดน้ำทิ้งเป็นอย่างไรนะจะวิเคราะห์ทุกจุดไปเลยนะครับเดี๋ยวลองเอาตัวไขควง มาขันและเดี๋ยวเราจะหาด้วยนะว่าไอ้ตัวที่ใส่ชุด smart kit มันอยู่ตรงไหนด้วยนะครับ อ่ะและหลังจากที่ผมแกะ body หน้ากากออกมาเรียบร้อยแล้วนะใช้ความพยายามอยู่สักเล็กน้อยนะครับมันจะมีน็อตทั้งหมดสี่ตัวนะอันนี้ก็จะเป็นตัว เอ่อที่รับสัญญาณจากตัวข้างนอกนะครับอันนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิ ตัวนี้เป็นกล่องควบคุมนะครับและสำหรับตัวถาดน้ำทิ้งนะครับจะค่อนข้างลึกเลยสังเกตดูตรงนี้ที่ผมชี้ไปแบบนี้ เห็นไหม ลึกเลยนะครับบางยี่ห้อเนี่ยตัวถาดน้ำทิ้งมันจะตื้นเวลาแอร์สกปรกนิดๆหน่อยๆเนี่ยเวลาน้ำขังเนี่ยมันจะ หยดแล้วนะแต่อันเนี้ยเขาให้ท่อถาดน้ำทิ้งเนี่ยที่ค่อนข้างลึก นะป้องกันได้เยอะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นทองแดงนี่เห็นไหมสวยงามจริงทองแดงยังใหม่กิ๊บเลยและจุดที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับนั่นก็คือตัว แผงที่อยู่ตรงหน้ากากเนี่ยตรงนี้ แผงตรงที่อยู่หน้ากากนะครับ ผมลองแกะออกมาสรุปผมเจอแล้วนี่ก็คือตรงที่เราจะเสียบตัว อันนี้เข้าไปนี่ก็คือตัว network ก็คือตัวที่มันจะสามารถต่อให้มันใช้งานผ่าน มือถือได้นี่แหละนี่คือตัวนี้ เดี๋ยวเราจะลองเอาตัวนี้เสียบเข้าไปเลยนะครับแต่ถ้าไม่ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับคนที่แกะไม่ได้เนี่ยเวลาคุณไปติดตั้งหรือว่าซื้อมาเนี่ยช่างที่เขาติดตั้งอ่ะเขาจะทำการแกะแล้วเขาจะต่อเชื่อมให้เองนะแต่อันเนี้ยผมจะลองแกะมาให้ดูเฉยว่า มันสามารถต่อกับตรงนี้ได้นะครับรุ่นนี้ Comfee Series นี่ปึ๊บเข้าไปอย่างนี้เลย จบแล้วเดี๋ยวผมจะประกอบกับและเดี๋ยวจะลองดูซิว่าถ้าต่อไฟแล้วเชื่อมต่อกับมือถือเรียบร้อยแล้วมันจะใช้งานได้หรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวขอไปต่ออุปกรณ์เข้าเครื่องเหมือนเดิมก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ทำการประกอบกับเรียบร้อยแล้วและคราวนี้เขามีสายไฟตรงนี้มาให้ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองต่อไฟอันเนี้ยเข้ากับตัวไฟบ้านผมลองดูนะแล้วเดี๋ยวจะลองทดลองเปิดใช้ดูว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ผมจะเปิดรีโมทเลยนะครับ อ่ะเรียบร้อยเห็นไหมมีไฟการทำงานเรียบร้อยนะครับยี่สิบสี่องศา ตอนนี้ตั้งอยู่ที่ออโต้นะ อันนี้ ไม่ใช่ประเด็นส่วนเรื่องรีโมทพวกนี้ผมว่าใช้งานไม่ยากหรอกอันนี้ไม่ต้องเรียนรู้หรอกเนาะ แต่ที่ผมต้องการต่อไฟเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองเชื่อมต่อกับมือถือ ดูว่ามันใช้งานได้หรือเปล่าอ่ะตอนนี้ลมออกมาแล้ว เนี่ยนะเดี๋ยวลองดูเอานี่มา เห็นไหม โอเคมีลมแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยผมขอปิดก่อน
อ่ะแล้วเดี๋ยวคราวนี้เรามาทดลองใช้งานผ่านมือถือกับตัว Air Comfee ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้มือถืออยู่ที่ตัวผมเรียบร้อยแล้วและตัว Air ก็อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อย่างแรกคุณต้องทำเลยก็คือต้องไปโหลดแอปพลิเคชันก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ Play Store นะของผมเป็น Android นะครับ สำหรับใครที่เป็น iOS นะครับหรือเป็น iPhone นะก็ไปเข้าทางเออ App Store นะครับ เสร็จแล้วเข้ามาค้นหานะครับ ให้พิมพ์คำว่า M Smart เข้าไปนะครับ อ่าแบบนี้ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า M Smart Home Family M Smart Life นะอ่ะผมกดเข้าไปคือตัวนี้นะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วให้ทำการติดตั้งเข้าไปเลยนะครับ อ่ะหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะกดเปิดเข้าไปเลย อ่ะไปกดเริ่มเลย ถึงตรงนี้เนี่ยให้เราไปติ๊กคำว่าได้อ่านแล้วและยอมรับหน่อยนะ แล้วคำว่าเห็นด้วยมันจะขึ้นเป็นแถบสีฟ้า อย่างนี้คือโอเคแล้วนะครับ แล้วก็กดเห็นด้วยเข้าไป พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย คราวนี้เขาจะให้เราเพิ่มอุปกรณ์แล้ว แต่ตอนนี้เรายังเพิ่มอุปกรณ์ไม่ได้ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ เราจะต้องทำการเปิดรีโมทแอร์ก่อนให้แอร์มันทำงานนะครับ
อ่ะผมเปิดแอร์แล้วนะ รอแป๊บหนึ่งให้แอร์ทำงานหน่อย อ่ะตอนนี้มีลมออกมาเรียบร้อยนะครับ ต่อมาที่ต้องทำคือเขาบอกว่าให้เราต้องกดคำว่า แอล อี ดี ตรงรีโมทเนี่ย บนตัวเครื่อง เจ็ด ครั้งภายใน สิบ วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดเลยนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้ จะมีคำว่า เอ พี ขึ้นที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วหลังจากนี้ผมจะไม่ใช้รีโมทแล้วนะ เอาไปเลย พอถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ย เราจะทำการเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ให้กดบวกเข้าไป ฝา เอ่อ ขวาข้างบนนะครับ พอเข้ามาหน้าตาตรงนี้แล้วเนี่ย เขาจะให้เราทำการล็อกอินเข้าไปนะครับ ก็คือลงทะเบียนนั่นแหละ มันมีให้เราเออลงทะเบียนใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็น Facebook จะเป็น Twitter จะเป็น Google ก็ได้นะ แต่ของผมอาจจะสะดวกที่จะทำการล็อกอินผ่าน Google นะ แต่ว่าก่อนที่จะทำการล็อกอินเนี่ย เราต้องติ๊กคำว่าได้อ่านแล้วยอมรับซะหน่อยก่อน ตรงนี้ อ่าแล้วคราวนี้ผมจะทำการล็อกอินผ่าน Google เข้าไปเลย ซึ่งก็กด Google ตรงนี้เข้าไป อ่ะ เรียบร้อยเลือกบัญชี พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เขาจะบอกให้เราเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ผมก็จะทำการกดเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปแล้ว ปึ๊บ ฉันพร้อมแล้ว อ่ะ เขาบอกให้ เอ่อ ให้สิทธิ์ของบลูทูธหน่อยนะ เราก็กดให้สิทธิ์อนุญาตให้เขาหน่อย อ่ะ แป๊บเดียวเท่านั้น ตอนนี้ที่หน้าจอของผมเนี่ย จะพบว่ามีอุปกรณ์หนึ่งตัวที่สามารถตรวจพบแล้วนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดเข้าไปดูนะ แล้วลองดูว่ามันใช่หรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองกดเข้าไปพร้อมๆกัน อ่ะ มาถึงตรงนี้ปุ๊บเขาบอกว่าให้สิทธิ์ตำแหน่งหน่อย ก็ไปกดให้สิทธิ์เขาหน่อย อ่ะ ขณะใช้แอป พอมาถึงตรงนี้เขาจะให้เราเลือกเครือข่ายสำหรับที่เราจะต่อเชื่อมต่อนะครับ ก็คือตัว Wi-Fi บ้านนะ คราวนี้ต้องหา Wi-Fi บ้านเราก่อน ปุ๊บ ผมเจอ Wi-Fi แล้ว แล้วก็ให้เราใส่รหัส password ของ Wi-Fi ที่บ้านนะ เดี๋ยวผมขอใส่รหัสก่อนนะครับ หลังจากที่เราใส่รหัสทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็รอให้เขาเชื่อมต่อนะครับ อ่ะ ตอนนี้มาแล้วหนึ่งติ๊ก ดูซิจะได้ไหมเอ่ย เรารอสักครู่นะครับ เขากำลังทำการเชื่อมต่ออยู่ อ่ะ เรียบร้อย มาอีกหนึ่งอันแล้ว อ่ะ มาถึงตรงนี้เขาบอกว่า สวัสดีฉันคือ Portable เอ ซี ของคุณ คุณจะเรียกฉันว่าอะไร อ่ะ ตั้งชื่อซะหน่อยละกันว่า Home ละกัน Air Home ละกัน นะ Air Home อ่ะ เรียบร้อย กดเสร็จสมบูรณ์เข้าไป ใครจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ อันนี้ผมลองตั้งให้เฉยๆนะครับ อ่ะ เขากำลังทำการเชื่อม อ่ะ ตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เรียบร้อย แอร์เปิดอยู่ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปที่ตัว ที่เราค้นเจอ อ่ะ มาถึงตรงนี้ กด next next อ่า นี่ตอนนี้ ตอนนี้แอร์มันทำการติดอยู่ เดี๋ยวผมจะลองปิด ปึ๊บ ปิดตึ๊บ อ่ะคราวนี้ตอนนี้แอร์ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตัวนี้ที่หน้าจอของผมก็ปิดอยู่ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดผ่านมือถือแล้วนะ ปึ๊บ อันนะ เรียบร้อย ยี่สิบสี่ องศา ตรงกับที่เรานี่ไว้เป๊ะ นี่ แล้วเดี๋ยวผมจะลองดูซิ ปรับอุณหภูมิลง ยี่สิบสาม ปึ๊บ ยี่สิบสอง นี่ ใช้งานได้ อ่ะ คราวนี้เราจะตั้งโหมด ตรงนี้ตรงฝั่งซ้ายนี่ที่เขาบอกแบบอย่างเนี่ยทำความเย็น ลองกดเข้าไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง อ่ะเขาก็มีบอกว่าเป็นแบบเป่าแห้งไหม หรือจะเป็นพัดลม หรือจะเป็นทำความเย็น แต่บ้านเราอ่ะเป็นแบบ เออ เมืองร้อนเนาะ ผมก็จะใช้แต่ทำความเย็นอย่างเดียว ถูกแล้วกดเข้าไป ปรับความเร็วพัดลมซะหน่อย แล้วฟังเสียงหน่อยซิ อ่ะ ตอนนี้มันออโต้อยู่ เดี๋ยวผมติ๊กอันนี้ออกไปก่อน ไม่ให้มันออโต้ คราวนี้ผมจะปรับแล้ว อ่ะ นี่ลดการทำงานพัดลมลง นี่ เพิ่มนิดนึง ตามที่เราต้องการได้เลยนะ ต้องการให้ลมมันแรงแค่ไหนนะครับ เอาเบาสุดๆดิ อ่า นี่ก็จะเบาสุดๆนะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะได้ยินเสียงลมหรือเปล่าครับ แต่ตอนนี้มันมันเบามากแล้ว อ่ะ ตอนนี้ผมตั้งที่สูงสุดไปเลย แต่เดี๋ยวปรับตรงกลางๆหน่อยดีกว่าเนาะ เพราะเดี๋ยวจะทำคลิปไม่รู้เรื่องนะครับ อ่า ตอนนี้ผมปรับมาที่กลางๆนะ กดออกมา คราวนี้เราจะทำการ อ่ะ ลองอีกทีหนึ่ง เป็นที่ยี่สิบสาม ไปที่ยี่สิบสี่ อ่ะ ตอนนี้ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะทำการปิดก่อน ปึ๊บ นี่ ตอนนี้เครื่องปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองวิ่งไปไกลๆเลยจากที่ผมอยู่ที่สตูตอนนี้เนี่ย ให้มันห่างสักประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเลย แล้วเดี๋ยวผมจะไปลองกดจากตรงนั้นดูนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูว่าตัวแอร์ติดหรือเปล่านะ จำไว้ก่อนนะครับ เมื่อกี้ตอนที่เราปิดเนี่ยมันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศานะ อยู่ที่หน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกัน
อ่ะแล้วหลังจากที่ผมออกมาไกลจากตัวที่ผมอยู่เมื่อกี้นะ ประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย เมตรแล้วเนี่ย น่าจะไกลมากพอที่ตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ก็จะกลายเป็นเหมือนเราทดลองว่าถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ย เราจะสามารถใช้งานและตัวแอร์ที่บ้านจะติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดตรงนี้เลย ปึ๊บ ที่ ยี่สิบสี่ องศานะครับ อ่า ตอนนี้ ตอนนี้เราเปิดอยู่ ยี่สิบสี่ เนาะ เดี๋ยวผมจะทำการลดลงไป ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ลอง ยี่สิบ อ่ะ ไกลประมาณนี้นะครับ กับ ยี่สิบ องศานะ แล้วเดี๋ยวคราวนี้เราจะกลับไปดูซิว่าตัวแอร์ที่บ้านมันทำงานหรือเปล่านะครับ ไป
อ่านี่ หลังจากที่เราเข้ามาที่ตัว แอร์เรียบร้อยแล้วนะเห็นเป็นไงบ้างครับ เมื่อกี้ตอนที่เราอยู่ก่อนที่เราจะออกไปมันปิดอยู่เนาะแต่ตอนนี้พอผมกด ยี่สิบปุ๊บพอเข้ามาปุ๊บมัน ยี่สิบ องศาเลย แสดงว่า เออมันสามารถใช้งานผ่านมือถือจากที่ไหนบนโลกก็ได้นะ เพียงแค่คุณแบบมี Wi-Fi มีอินเทอร์เน็ตมีมือถือนะครับ สามารถสั่งการได้เลยนะครับเนี่ย อ่ะเห็นไหมครับ ตอนนี้ พอผมไปที่ ยี่สิบเอ็ด ปุ๊บ มันก็ขึ้น ยี่สิบเอ็ด อ่ะเดี๋ยวผมหมุนไป ยี่สิบสอง นี่ก็ ยี่สิบสอง สรุปว่าใช้งานผ่านมือถือจากที่ไหนในโลกก็ได้นะครับ ยอดเยี่ยมมากๆ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Air Comfee ซี โฟร์ Series Air ที่มียอดขายอันดับหนึ่งการันตีจากเยอรมันเลยนะ และถูกนำเข้ามาจำหน่าย โดยบริษัทโตชิบะไทยแลนด์นะครับ ตอนนี้แอร์ที่ดีๆ ของต่างชาติของเยอรมันก็มาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่สนใจรุ่นนี้แต่กลัวว่าศูนย์บริการจะน้อยหรือเปล่านะ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะเขาบอกว่ามีศูนย์บริการมากกว่า หนึ่งร้อย สาขาทั่วประเทศนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ คุณสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟีลคอมฟี่ ดอท คอม สแลช ที เอช ได้เลยนะครับ หรือจะไปที่ Facebook Comfee Thailand ตรงนี้ที่ผมลงไว้ให้ก็ได้เช่นกันนะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งคือช่องทาง ไลน์ แอดนะครับ นั่นก็คือ แอท comfee Thailand ตรงนี้เช่นกัน สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ลองเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม อยากรู้ว่ามันดีแค่ไหน ซึ่งวันนี้ผมทดลองให้หมดแล้ว ผมบอกได้เลยว่าดีมาก ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถไปช่องทางที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ได้เลยทุกช่องทางนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทางโตชิบะที่ส่งตัว Comfee มาให้ทดลองใช้ มันดีมากจริงๆ และใช้งานง่ายมากๆ ถ้าสนใจไปติดต่อเอาได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆจริงๆสำหรับคนที่ตามชมช่องของ Air Service นะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ